สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหมอเสนด้วยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราก็มาพบกันที่เดิม วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ที่เราจะไลฟ์สด เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปวัดถ้ำสุมโนเพื่อไปร่วมงานปริวาสนะคะ พาแม่ครูท่านไปแล้วก็เดินทางลงใต้พร้อมคุณหมอและพี่ณเลยพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เรายังให้ความรู้กันเช่นเคยในเรื่องของโรคประสาทหัวใจ ท่านใดที่มีอาการตามที่แจ้งเลยนะคะ ที่คุณหมอเอ่อเรียนแจ้งไว้มีอาการกลัวความดังเสียงดัง
ครับ
นะคะ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว
ครับ
ได้ยินเสียงดังไม่ได้จะรู้สึกจี๊ดเลย
ใช่
นะคะ แล้วก็ท่านใดก็ตามที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ให้ทุกท่านเตรียมพิมพ์เข้ามาสอบถามหรือว่าแชร์อะไรนี้ออกไปให้คนที่ท่านรักหรือคนที่ท่านรู้จักเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เป็นโรค depression หรือว่าเป็นโรคเขาเรียกว่าภาคภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกแพทย์ไทยโบราณนะคะเขาเรียกว่าโรคประสาทหัวใจ
ประสาทหัวใจ
เดี๋ยววันนี้คุณหมอนะคะจะให้เขาเรียกว่า เป็นวิทยาทานเนาะสำหรับท่านที่คิดว่าโรคนี้เป็นโรคใหม่ แล้วเพิ่งเกิดขึ้นจริงๆนะโรคนี้เป็นโรคที่มีมานานแล้วนะคะ
ครับ
สังคมคนไทยเราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าแบบนี้มานานแล้วนะคะเดี๋ยวขอความเมตตาคุณหมออุศนเออคุณหมออุเสนแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ มานานแล้วครับ ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านครับที่รับชมอยู่หน้าเฟซขณะนี้ จริงๆแล้วโรคประสาทหัวใจครับเป็นโรคที่ภัยเงียบครับภัยเงียบเป็นโรคน่ากลัวมาก ซึ่งหลายคนแล้วต้อง อ่าอยู่ไม่เป็นสุขบางคนก็สังเวยชีวิตก็มีกับโรคนี้ครับเพราะบางคนก็คิดสั้น เพราะไอ้โรคนี้ครับโรคที่เออเขาเรียกว่า โรคระบาดระแวงครับโรคระบาดระแวงโรคเออเขาเรียกว่า โรคเดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกโรคว่าอะไรนะหัวใจ
ประสาทหัวใจ
ประสาทหัวใจ
ค่ะ
ไม่โรคปัจจุบันนะครับโรคซึมเศร้า
depression ซึมเศร้าค่ะ
ซึมเศร้าโรคซึมเศร้าครับโรคนี้ไม่ชอบเสียงดัง
อืม
ไม่ชอบอยู่กับคนมากๆครับ ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ชอบเสียงดังแล้วก็ตกใจให้มาก
ค่ะ
เวลาเจอข่าวร้ายนะครับจะทำใจไม่ค่อยได้ตกใจใจสั่นเลยนะครับตัวสั่นเลยตกใจตัวสั่นเมื่อเจอเหตุการณ์ร้ายๆก็มาบอกข่าวร้ายนะครับ
อืม
หรือแม้จะดูข่าวอะไรก็ได้พวกนี้จะทำใจไม่ค่อยได้จะตกใจตัวสั่นเลยเพราะโรคนี้เป็นโรคที่ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆครับไม่ชอบเสียงดังที่ว่าแหละ
ค่ะ
อันตรายมากเขาเรียกภัยเงียบครับคล้ายๆกับไวทองนะครับโรคนี้มันชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบเสียงดังแล้วก็น่ากลัวมากก็คือซึมเศร้าครับ
ค่ะ
โรคซึมเศร้า แล้วคนเป็นกันไม่ใช่น้อยครับเดี๋ยวนี้ก็เยอะมากเพราะเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้รู้ๆกันอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าต้องทำใจเนาะแต่ว่า
ค่ะ
เราผ่านวิกฤตมาด้วยดีแหละแต่ว่าโรคก็คือโรค โรคซึมเศร้านะครับถ้าผู้หนึ่งผู้ใดได้เป็นแล้วก็น่าตกใจใจหายนะครับเพราะบางคนก็รักษาทันท่วงทีก็ไม่เป็นไรบางคนรู้ไม่ทันไม่ไม่ทันโรคนะครับ
ค่ะ
ก็อันตรายมาก โรคนี้ครับถ้าท่านมีท่านมีปัญหาก็ควรจะปรึกษาผมก็ได้น้องป้อมก็ได้
ค่ะ
ปรึกษาหน้าไมค์หรือว่าหลังไมค์ก็ได้ ว่าจะแก้ไขอย่างไรโรคนี้ผมมีวิธีแก้ไขอยู่หลายวิธีครับ
ค่ะ
ครับ
อาการเกิดมาจากสาเหตุใดได้บ้างคะคุณหมอ เอาเริ่มจากโบราณเลย โบราณกาลเกิดความผิดปกติของเส้นประสาทหรือว่าประสาทเส้นประสาทหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ใช่แต่เลือดครับ
ค่ะ
มาจากเลือด เลือดเนื่องจากมันมันไม่พอไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงหัวใจไม่พอครับเลือดจะเอาเลือดดำไปเลี้ยงเขาว่าอย่างนั้นนะครับเลือดดำไปเลี้ยงหัวใจสูบฉีดแล้วเป็นโรคที่
อืม ค่ะ
กลัวระหวาดระแวง แล้วก็ตกใจให้ครับนอกจากเลือดร้ายทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ที่ <coughs> หัวใจครับก็เรียกเลือดเสียแหละ
อืม
ครับไปห่อหุ้มหัวใจไว้ แล้วก็ทีนี้ทำให้เกิดโรคดังกล่าวมานี้ครับ
ก็คือเอาเลือดดำเนี่ยมาใช้
มาเลี้ยงเรื่องหัวใจ
มาเลี้ยงนะคะ โดยปกติแล้วหัวใจเราเนี่ยทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดแดงและเลือดดำนำเลือดดำกลับเข้ามาฟอกแล้วก็กลายเป็นเลือดแดงแล้วก็สูบฉีดใหม่
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ความผิดปกติของโรคประสาทหัวใจหรือโรคซึมเศร้าเนี่ยเขานำเอาเลือดดำที่ควรจะต้องมาฟอกให้เป็นสีแดงซะก่อน
ครับ ครับ
เอามาใช้
ใช่
นะคะ ก็เลยทำให้เกิดอาการดังกล่าวแบบนี้
ครับ
อาการแรกเริ่มนะคะของอาการเหล่านี้นะคะเอ่อถ้าเป็นแบบนิดหน่อยค่ะน้อยๆยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็เป็นน้อยๆก็
เริ่มเริ่มท่านจะได้สังเกตตัวเองได้นะคะ
ดู ดูที่อาการมันจะรับเสียงดังไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ชอบพูดติดชอบอยู่คนเดียวเงียบๆนะครับ
อยู่ใกล้คนหมู่มากไม่ได้อยู่ร่วมกับผู้อื่นไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
อืม
โรคนี้จะซึมเศร้าเรียกซึมเศร้านะครับชอบอยู่คนเดียวเงียบๆอะไรไม่ชอบเสียงดัง
คือก็จะอยู่กับความคิดตัวเอง
อ่าใช่
อ่า
อยู่ในโลกของตัวเองมากกว่าครับ
ค่ะ
ชอบอยู่คนเดียวเงียบชอบคิดอะไรเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดก็คือบางคนก็ไปคิดสั้นคิดอะไรกันมากมายเหลือเกินครับ
ค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการของเขาเรียกว่าซึมเศร้าจริงๆตามมานะคะ
โรคนี้น่าเป็นห่วง ครับ
แต่คราวนี้ในในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยนะคะ ที่เขามีการวางแผนกันนะคะคุณหมอว่าสามารถใช้ยากล่อมประสาท หรือว่ายาที่ทำให้รู้สึกว่าเคลิ้มเคลิ้มได้ หาหายได้ดีอันนี้
คือจริงๆแล้วครับถ้ากินยา กดเขาเรียกยากดภูมิ
ค่ะ
ยากดภูมินี้ถ้ากินไปเยอะๆนี่ครับทำให้ไม่บ้าก็ต้องบ้าแหละครับ
อือฮึ
เพราะมันไปกดภูมิไว้เดี๋ยวสักพักก็น้ำลายยืด
อือฮึ
เพราะมันไปกดภูมิตอนไว้
ค่ะ
มันไม่ไม่ไม่ควรนะครับเพราะว่าต้องเราหาต้นตอแท้จริงมาดีกว่า
อืม
ต้นตอแท้จริงมันมาจากไหนครับท่านเขาเรียกปลายประสาท
สวัสดีคุณบนด้วยนะคะ แล้วในกรณีที่การรักษาของคุณหมอนะคะ สวัสดีน้องจุ๋มด้วยค่ะ การรักษาของคุณหมอที่เราจะหยุดการนำหลอดเลือดดำเนี่ยนำเลือดดำมาใช้งาน ก็คือสามารถรักษาได้ด้วยเช่นกัน
ได้ครับ
ขอความเมตตาคุณหมออธิบายเป็นวิทยาทานนิดนึงค่ะ
จริงๆแล้วต้องใช้ยาถ่ายเลือดก่อนครับ
อืม
ยาถ่ายเลือดหรือยาฟอกเลือดก็ได้ให้เลือดนั้นดีซะก่อน
ค่ะ ให้เลือดดำกลายเป็นเลือดแดง
พอ
แล้วนำมาใช้งานอย่างถูกต้อง
ครับแล้วก็ ใช่ถูกต้องแล้วใช้ยาเพิ่มเลือดแล้วก็ใช้ยาประสาทหัวใจ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมันมีอยู่ยาประสาทหัวใจแต่ต้องล้างเลือดก่อน
อือฮึ
ล้างเลือดเสียซะก่อน
ค่ะ
เพื่อฟอกเลือดนะครับยาฟอกเลือด
อืม
แล้วทีนี้ก็อาการดังกล่าวก็หายไปปิดทิ้งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าทันท่วงที
อืม
แต่อย่าปล่อยไว้นานเยอะ
ก็คือฟอกเลือดจากเลือดเสียเป็นเลือดดีก่อน แล้วก็นำมาใช้งานให้ถูกต้องตามวิธี
ครับ ถูก ถูกต้องครับ
นะคะ ร่างกายเราก็จะค่อยๆฟื้นฟูอวัยวะต่างๆที่มีปัญหาอยู่ เนื่องจากว่าเขาใช้เลือดดำไปแล้วทำให้เกิดการรวนของระบบ
ครับ ใช่
นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่ท่านใดนะคะ
ครับ
มีอาการอยู่ในที่เสียงดังไม่ได้ หงุดหงิด แล้วก็เป็นคนที่คิดมาก แล้วไม่ชอบอยู่กับผู้อื่นนะคะ ให้พึงสังเกตได้ตัวเองว่าเราอาจจะอยู่ในเครือข่ายของการเป็นโรคประสาทหัวใจ
ครับ
นะคะ ก็จะเริ่มทำการรักษาด้วยการถ่ายเลือด หรือถ้าสมมุติว่าเขาไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหรือเปล่า มีตำรายาเดี่ยวหรือว่ายาตำรับในการดูแลอาการเหล่านี้ไหมคะคุณหมอ
อันนี้ไม่มีครับต้องกินยาถ่ายเลือดก่อนแล้วก็
อืม
ยาฟอกเลือดก็ได้แล้วก็ไปรักษาที่ต้นตอของมันคือปลายประสาท
ค่ะ อืม ปลายประสาทของหัวใจ
อ่าแล้วก็จะให้กินยาบำรุงหัวใจครับพวกนี้จึงจะหายได้
อืมยาประสาทหัวใจ
ครับ
ค่ะ
มันจะช่วยได้
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอาการที่จากการใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยในการรักษาตามตำราโบราณ
แล้วพวก ครับ บางคนถึงก็นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับเป็นเรื่องอื่นเลยทีนี้
นะคะ อ๋อ ถ้านอนไม่หลับร่างกายเราก็จะฟื้นฟูอวัยวะต่างๆได้ไม่ดี
ไม่ดีครับ
ซ่อมแซมตัวเองได้ไม่ดีตอนนอน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นโรคปัจจุบันนี้คนเป็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ
เยอะมากครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะคุณหมอที่คนนิยมเป็นกันเริ่มเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วก็คือโรคไบโพล่า
ครับ
ก็คือโรคสองบุคลิก
ใช่
เดี๋ยวอารมณ์ดีแบบสุดขั้วแล้วก็โดดมาเป็นอารมณ์ซึมเศร้าสุดขีดอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอ
นั่นแหละครับ
ในสมัยโบราณมีไหมคะ
ก็คล้ายๆกันกับโรคประสาทหัวใจแหละครับ
อ่า ก็คล้ายๆกับโรคประสาทหัวใจ
ครับ
ค่ะ ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยนะคะ
ครับคุมเขาเรียกคุมดีคุมร้ายเลย
อ่า ค่ะ อยู่ในหนึ่งในโรคของประสาทหัวใจด้วย
ครับ
นะคะ
จริงๆแล้วโบราณใช้โรคอย่างนั้นเขาเรียกว่า คุมดีคุมร้ายเขาจะใช้ใช้ยาถ่ายเลือดอย่างรุนแรงเพราะเนื่องจากว่าพวกนั้นมันเกี่ยวกับดีดีเดือด
อือฮึ อ่าฮะ โรคบ้าดีเดือด
บ้าดีเดือด
ถ้าถ้าสมัยโบราณเรียกโรคเอ่อเอ่อไบโพล่าว่าโรคบ้าดีเดือด
ดีเดือดครับเดี๋ยว
โรคดีเดือด
ดีเดือดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับคุ้มคลั่งนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นแล้วคุ้มคลั่งจะห้ามจิตใจไม่อยู่
อ่าอ่าอ่าค่ะ
พวกนี้มันจะคุ้มคลั่งอย่างใครฝางอะไรไม่ได้หรอกครับมันจะเกิดมีปัญหากันถ้าถ้าฝางนะ
ถ้าคือขัดขัดขวางพูดอะไรไม่เข้าหู
ขัดขวาง ใช่
ไม่ถูกใจ
ใช่
ก็คือจะเป็นโรคดีเดือดไปเลย
ครับอารมณ์จะเปลี่ยนทันทีเลยอารมณ์จะเปลี่ยน
อ่าฮะจากที่ยิ้มยิ้มหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ก็จะสามารถ
ครับ
คลุ้มคลั่งได้เลย
ใช่เพราะพวกนี้มันอยู่ในใจใจอยู่แล้วถ้ากระทบกระทั่งนิดหน่อยก็เป็นเรื่องอื่นนะครับ
นะคะ อืม
มันเกี่ยวที่มา
ค่ะ
เรื่องเรื่องก็คือเลือดเท่านั้นนะครับที่ทำ
อืม
ครับเขาเรียกดีเดือดคุ้มคลั่งนะครับพวกนั้น
ค่ะอันไอในโรคของโรคดีเดือดเนี่ยค่ะ ไอไอตัวเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยแนวเนี้ย ใช้ในการใช้นำเลือดดำไปใช้เหมือนกันเหรอคะ คุณหมอโรคดีเดือด
อืม ดีเดือดไม่ไม่ไม่ใช่มันเกี่ยวกับเลือดนะครับแต่เลือดไม่ใช่เลือดดำไปเลี้ยงตัวนี้
อืม
คือดีเดือดมันร้อนนะครับมัน
โรคดีเดือด
เขาเกี่ยวกับเลือด
เลือด
เลือดดีครับตรงนั้นดีแหละ
เลือดและถุงน้ำดี
ครับ
ค่ะ โรคดีเดือดก็คือคุ้มดีคุ้มร้ายเนี่ยเกิดจากการที่ถุงน้ำดีแล้วก็เลือดมีปัญหา
ดีเดือด ครับ
นะคะ ก็จะต้องกินยาถ่ายเลือดอย่างรุนแรง
กินยาถ่ายเลือดอย่างไร
แล้วก็เกี่ยวกับยาบำรุงถุงน้ำดี
อ่าใช่ต้องกินยาพวกบำรุงไอประสาทนะครับ
อื
ประสาทแล้วก็ยาหัวใจเนี่ยใช้ได้เลยครับ
ม ค่ะ
ครับ
สวัสดีคุณเดือนเพ็ญสวัสดีคุณซอฟียาด้วยนะคะ คุณหมอกลับสงขลาวันที่ยี่สิบสี่นะคะ น่าจะถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ ก็อย่างนี้นะคะทุกท่านก็ท่านใดนะคะ ที่มีอาการของคนไข้หรือคนที่เรารักหรือตัวท่านเองเนี่ยเป็นไม่มั่นใจว่าเป็นอาการในเหล่านี้หรือเปล่าเนี่ยพิมพ์มาสอบถามได้เลยหรือว่ามาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะ เพราะโรคดีเดือดเนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับการที่น้ำเหลืองน้ำดีนะคะ น้ำดีแล้วก็เลือดมีปัญหา แต่ว่าในเรื่องของโรคประสาทหัวใจหรือว่า depression โรคซึมเศร้าเนี่ยจะเกิดจากการที่ร่างกายนำเอาเลือดดำมาใช้งานทำให้อวัยวะภายในร่างกายนี่เกิดระบบการรวน
ครับ
ซึ่งแตกต่างกันตรงที่ว่าโรคดีเดือดเนี่ยจะเป็นคุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวอารมณ์ดีสุดขั้วเดี๋ยวก็อารมณ์โมโหสุดขีด
ใช่
แต่ในเรื่องของซึมเศร้าจะได้ยินเสียงดังไม่ได้อยู่ในผู้ผู้คนหมู่มากไม่ได้ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ชอบคิดมากนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นอาการสังเกตเริ่มต้น เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านนะคะพึงสังเกตอาการตัวเอง แล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ มาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ สามารถสอบถามได้เลย ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ คราวนี้อีกนิดนึงค่ะคุณหมอ วิธีดูแลตัวเองป้องกันการเป็นโรคสองโรคนี้มีไหมคะ
มันก็มีอยู่ครับคือ
ค่ะ
เราต้อง บำรุงออกกำลังกายนะครับแล้วก็บำรุงกินของบำรุงบำรุงเช่น
บำรุงเลือด
บำรุงเลือดไว้ก่อนครับ
ค่ะ
ให้ให้เลือดดีอย่าฟอกเลือดนะครับ
อืม สมมุติว่าเรามีอาการอย่างอ่อน สมมุติว่าเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้ายเป็นแบบไม่เป็นมาก แต่ก็เป็นบ้าง
ครับ
อันนี้ก็ต้องรีบหันไปดูแลตัวเองออกกำลังกาย
ใช่
ให้ผลิตเลือดดีขึ้นมาเยอะ
ให้พยายาม พูดดีๆคนรอบข้างสำคัญมากพยายามพูดถึงดีๆให้ให้ผู้ป่วย
ๆค่ะ อืม
รับฟังให้กำลังใจกันหน่อยอย่าอย่าไปซ้ำเติมเขาถ้ารู้แล้วเป็นโรคโรคนี้ครับถึงกับหอบผ้าหอบผ่อนก็แล้วกันเคยเห็น
ค่ะ ค่ะ หนีเลย
ครับโรคนี้ก็เรียกหอบผ้าหอบผ่อนคือ
ยังไงคะ
มันคนบ้านะครับ
คือหมายถึงว่า บ้าหอบฟางอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมคะ โอเค
บ้าดีเดือดนะครับ
ค่ะ
เปรียบเลือดคุ้มดีคุ้มร้ายที่สมัยก่อนนะครับเป็นผู้หญิงครับเป็นบ้าดีเดือดนะครับไปยืนฝางถนนเลยแล้วแก่ผ้าแก่ผ่อนรถจอดจะเป็นแถวเลยครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เพราะเรื่องจริงครับเขาเขาไม่รู้ตัว
อืมเข้าข่ายของการเป็นโรคเอ่อทางปัญญาสติปัญญาไหมคะคุณหมอ เป็นโรค
มันดีดี
โรคมีเสียสติไหมคุณหมอ
ครับเสียสติเลยครับเพราะมันไม่รู้สึกตัวมันมันบ้าดีเดือดนะครับ
อืม แต่รักษาได้
รักษาได้
อ่า ค่ะ
คนสมัยก่อนเขาวางยาไว้แต่ยามันก็คงจะหาพอหาได้อยู่
แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นพฤติกรรมอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยนะคะ ส่งสีธัญญาอย่างเดียว
ครับบางคนก็ถึงกับชักเลยนะครับ
อืม
ถ้าเป็นเยอะบางคนถึงกับชักเลยแม่ค้าคนหนึ่งผมเคยเห็น
ค่ะ เป็นโรคบ้า
ตอน
เป็นโรคดีเดือดเนี่ยนะคะ
ดีเดือดครับไปขายของอยู่ดีเดี๋ยวก็ชักชักตาตั้งเลยครับ
ค่ะ อืมไม่ใช่เป็นลมชักเหรอคะ
ไม่เกิด ไม่ใช่ไม่เกิดความร้อนในร่างกายครับ
อ๋อ
เพราะคนบ้าดีเดือดครับว่าดีเดือดนะครับมันร้อน
คนที่เป็นดีเดือดนี่คือเลือดจะร้อนสูง
ร้อนร้อนครับ
แล้วก็มีอาการของดีเนี่ยน้ำดีพิการ
ตอนนี้พิการถูกต้อง
ก็คือสามารถชักได้หรือบางคนออกไปในแนวทางคุ้มดีคุ้มร้าย
ครับ คุ้มดีคุ้มร้ายครับ
หรือบางคนออกไปในแนวทางบ้าหอบฟาง
ใช่
อืมอาการจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ท่าน
ครับ
ถ้าใครที่ทรงอารมณ์ไว้ได้ดีมากหน่อยก็จะคือแค่ชัก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเผื่อควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เป็นบ้าหอบฟางไปเลย
ครับ
อื
เขาเรียกบ้าหอบผ้าหอบผ่อนนะครับ
ม
บ้าหอบฟางนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วจับไปรู้ว่านี่มันหอบหิ้วหอบอยู่อย่างนี้ครับ
อืมอืมคือเขาจะมีเอกลักษณ์ของความถ้าคนเสียสติทั่วไปที่แบบพูดคนเดียวไม่ได้หอบของหอบหอบข้าวบ้าหอบฟางเนี่ยไม่ใช่
บางคนก็เดินพูด เออ เออใช่ ไม่ใช่ไม่พูดคนเดียวบางคนก็มีพูดคนเดียวอยู่
บ้าหอบฟางก็คือหมายถึงถ้าเผื่อเป็นโรคดีเดือดก็พูดคนเดียวได้ด้วย
ได้ครับ
อืมมันใกล้เคียงกับการเสียสติมากนะคะคุณหมอ
พวกนี้มันจะร้อนมาก ครับเขาจะใช้ยาสมัยก่อนเขาใช้ยาถ่ายอย่างรุนแรงให้ระบายพิษร้อนออกมาให้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ ส่วนมากยาพวกนี้ถ่ายทั้งนั้นแหละครับ
เอ่อ ค่ะ สวัสดีคุณนันทการสวัสดีคุณบรรจงอ่าคุณพ่อบรรจงด้วยนะคะ แสดงว่าในกรณีของการที่เป็นบ้าดีเดือดเนี่ย สามารถมีอาการคุ้มดีคุ้มร้าย
ครับ
แล้วก็สามารถพูดคนเดียวได้
ใช่
บางท่านคุมสติอารมณ์ไว้ได้ ก็จะเป็นแค่การชักเนื่องจากว่าเลือดมันเดือดอยู่ภายใน
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ หรือบางคนเนี่ยนอกเหนือจากอาการหอบบ้าหอบฟาง มีอาการชักเนื่องจากเลือดมีความร้อนสูง มีอาการคุยคนเดียวแล้วมีอะไรอีกคะคุณหมอ
พวกนี้
ของโรคบ้าดีเดือดที่จะสังเกตอาการได้บ้าง
ส่วนมากก็ที่ผมเล่าไว้ครับ
เวลาเป็นนี่คือหนักแล้วค่อยรู้
มันมันเริ่มก่อนเริ่มจากสังเกตได้มันจะสะบัดร้อนสะบัดหนาวขึ้นก่อน
อืม อย่างไรคะคุณหมอ
เริ่มแรกอยู่เฉยๆมันก็หนาวหนาวร้อนร้อน
คล้ายๆไวทอง
อ่าคล้ายๆใบทอง
แต่เราจะต้องแยกให้ออกว่าถ้าไวทองจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อีกรูปหนึ่ง
ไวทองจะแตกต่างจากการสะบัดร้อนสะบัดหนาวยังไงคะคุณหมอ ให้สังเกต
ไวไวทองนะครับมันจะมึนศีรษะ
อ่า
แล้วบางคนก็ร้อนรุ่มมาทั้งตัวกับนอนไม่ได้
อือฮึอือฮึ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะบอกว่าอยากจะตายอยากจะตายจะตายท่าเดียวครับเพราะมันมันอยู่ไม่ติดนะครับมันผูติดไปหมด
อือฮึ อืม
มันวางตัวลำบาก
นั่นคือไวทอง
ไวทอง
แต่ว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาว
ครับ
เป็นยังไงคะคุณหมอ
สะบัดร้อนมันหนาวหนาวร้อนร้อนนะครับเมื่อ
ไม่ถึงกับไวทอง
ไม่ถึงกับไวทองก็คือโรคดีเดือดนะครับโรคดีเดือดมันน่ากลัวมาก
คือสะบัดร้อนสะบัดหนาวเนี่ยมันจะไม่มีอาการแบบ เหมือนการไวทอง แต่ว่ามันมีอาการร้อนๆหนาวๆเหมือนกัน มันจะต้องแยกให้ออกอย่างไรอะคะคุณหมอ
แยกให้ออกครับ
ก็คือถ้า
พวก
เป็นอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวของบ้าดีเดือด จะไม่มีอาการมึนศีรษะ
ใช่
อือฮึ
มันมันก็มีบางคนไม่เหมือนกันโรคแต่บางคนก็มึนอ่ะ
อืม
บางคนก็มึนเหมือนกันเพราะเลือดไปเลี้ยงส่วนไม่ได้
อื
มันก็มึนมันก็ทำให้หูติดเหมือนกัน
ม ค่ะ
ครับไปดีดีเดือดนะครับบ้านดีเดือดนะครับเคยเห็นไหมดีเดือดผู้หญิงที่เป็นบ้าเลือดเขาเรียกเพศเลือด
อืม ไม่ค่ะ
เขาเรียกเพศเลือดเพศเลือดมันเลือดทำเพศอะไร มันมีอาการคุ้มดีคุ้มร้ายนะครับ
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้เขาเรียกเพศเลือด
ก็ใกล้เคียง เลือกของวัยทองอยู่นะคะคุณหมอ
ครับตามไปทอง
วัยทองเพราะผู้หญิงที่เป็นวัยทองนี่ก็จะขี้โมโหเหมือนกันนะคะ
ขี้หมูเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นไอ้พวกนี้สะบัดร้อนสะบัดหนาวมันเกี่ยวกับเลือดเหมือนกันอันนี้เขาเรียกเลือดลมไอ้เลือดจะไปลมจะมา
อืม
ไอ้พวกนี้มันเกี่ยวกับเลือดเหมือนกันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตอาการตัวเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของดีเดือดก็คือต้องถ่ายเลือดอย่างรุนแรง
ครับสังเกต แต่ว่าใบทองสังเกตบางคนเหื่อออก
อือฮึ
เหื่อออกนั่งนั่งเฉยๆก็เหื่อออก
ขี้ร้อนบางคนถ้าหนาวก็คือหนาวเกินไปร้อนก็ร้อนเกินไป
ใช่ บางทีอยู่ในห้องแอร์แล้วจะนอนก็ยังเหื่อยังออก
อ
นั่นคือืใบทอง
ม นะคะ
แต่ถ้าเพศเลือดไม่ใช่เพศเลือดเหือไม่ออกครับ
ค่ะเพศเลือดเหงื่อไม่ออก
ครับมันจะมันมันจะจะอ่า
จะร้อนจะมึนอยู่ข้างในแต่จะมีอาการร้อนตลอดเวลาอยู่ด้านใน
ร้อนร้อนใช่ เลือดเลือดเดือดครับดีเดือด
อ๋อ ค่ะ
เลือดมันคลั่ง
อืมเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายดื่มน้ำสะอาดได้เพียงพอนะคะโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องระวังเป็นอย่างมากดื่มน้ำให้เพียงพอ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตรขึ้นไปต่อวันนะคะไออุ่นดื่มน้ำในอุณหภูมิปกติดีที่สุดนะคะทานน้ำเย็นมากๆก็หลอดเลือดเล็กตีบไม่ดีอีกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คุณหมอก็เป็นวิทยาทานในเรื่องของโรคประสาทหัวใจโรคดีเดือดนะคะเพื่อการที่เราจะได้สามารถดูแลร่างกายของเราให้ปลอดภัยจากโรคเดี๋ยววันนี้คุณหมอจะมีสอนนักเรียนไฟสันตานะคะซึ่งวันนี้กับพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเดินทางไปพัทลุงพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมออุเซนมากๆนะคะ
ครับ ครับครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ